เช้านี้ผมไปเดินมาก็คิดได้เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเอามาแชร์มาพูดคุยกันนะครับ จะออกแนวปรัชญานิดหนึ่งนะครับ ชีวิตเนี่ยมันเป็น เหมือนเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มีผู้ที่ ออกแบบระบบออกแบบกติกา เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเป็นไปตามระบบนะครับ ถูกขับเคลื่อน ไปตามระบบตามกติกาที่เขาวางไว้นะครับ ซึ่งผู้ออกแบบก็เข้าใจดีว่าในพื้นฐานจิตใจมนุษย์ของเราเนี่ยมันมีอยู่สองด้านนะครับ ก็คือว่าทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับ ด้านลบก็คือว่าเป็นเรื่องของกิเลสนะครับ ที่โลภโกรธหลง ความไม่ดีอะไรทั้งหลายนะครับ ความเห็นแก่ตัวอะไรเหล่านี้นะครับ ก็คือด้านลบนะครับ ส่วนด้านบวกก็คือเรื่องของความดีทั้งหลาย เรื่องของสติปัญญา เรื่องของ เอ่อคุณธรรมทั้งหลายนะครับ สิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆนะครับ แต่ว่าผู้ออกแบบระบบเนี่ยก็เลือกที่จะออกแบบระบบมาเพื่อส่งเสริมด้านลบ หรือว่าด้านกิเลสเป็นหลักนะครับ ที่ผู้ออกแบบระบบต้องการจะออกแบบ ระบบออกมาส่งเสริมด้านลบ หรือด้านกิเลสเป็นหลักเนี่ย ก็เพราะว่าต้องการที่จะให้คนให้เราเนี่ยให้คนหมู่มากเนี่ย อ่อนแอลงนะครับ เพื่อที่เราอ่อนแอลงเนี่ย ผู้ออกแบบเนี่ย เขาจะได้ควบคุมพวกเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่นี่ก็เป็นอาจจะเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรา ในยุคปัจจุบันในสังคมปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรามองไปรอบตัวนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันเกิดความ เอารัดเอาเปรียบนะครับ ความเห็นแก่ตัว ความแตกแยกมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เราก็คงจะสัมผัสได้นะครับ พอเราเข้าใจว่าระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับ ระบบมันส่งเสริมที่จะ ใช้สัญชาตญาณที่มันมีอยู่แล้ว หรือว่ากิเลสอยู่แล้วในตัวเราเนี่ย เพื่อทำให้ระบบมันขับเคลื่อนต่อไปได้เนี่ย มันก็ ไม่ใช่ว่ามันเราจะไม่มีทางแก้ ไม่มีวิธีแก้ ไม่มีทางออกเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็ค้นพบว่านะครับ เราสามารถ ออกจากระบบนี้ได้นะครับ ในเมื่อเราเข้าใจว่า พวกแบบระบบเนี่ยใช้กิเลสในตัวเราเพื่อควบคุมตัวเราเพื่อทำให้ระบบนี้มันเดินต่อไปได้เนี่ย เราก็เพียงกลับมานะครับ ควบคุมตัวเองให้ได้ กลับมาเท่าทันตัวเองให้ได้นั่นเองนะครับ แต่มันก็ต้องเอ่อมีวิธีการนะครับที่จะ ที่เราจะต้องมีเครื่องมือนะครับ ที่เราจะมาใช้ควบคุมตัวเองนะครับ สิ่งนั้นที่ผมได้ใช้อยู่ได้ทำอยู่นะก็คือการมาฝึกสติความรู้สึกตัวนั่นเองนะครับ ก็คือว่าพอเรา เอ่อรู้สึกตัวมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมขออธิบายคำว่าสติรู้สึกตัวนิดนึงตรงนี้ก่อนนะครับ คำว่าสติเนี่ยมันเป็นภาษาบาลีนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือว่าความรู้สึกตัวนั่นเองครับ แต่ว่า ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ พอพูดถึงว่าคำว่าสติเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าไม่ค่อยถึงนะครับ มันเอ๊ยยังไงอะไรยังไงนะครับ ในในความรู้สึกผมครับ แต่ว่าถ้าพูดคำว่าความรู้สึกตัวเนี่ย มันรู้สึกเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ อย่างเช่นว่าเรากำมือนะครับ เราแบมือ เราก็รู้สึกตัวอย่างนี้ครับ มันก็เลยถ้าพูดคำว่าความรู้สึกตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเข้าถึงได้ง่ายกว่า ในที่นี้ผมเลยจะใช้คำว่าความรู้สึกตัวแล้วกันครับ ถ้ากลับมาเรื่องของเรานะครับ พอเรา กลับมารู้สึกตัวมากๆนะครับพอเรากลับมารู้สึกตัวบ่อยๆนะครับ พอความรู้สึกของตัวของเราเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นนะครับมันมีกำลังมากขึ้นเหมือนกับกล้ามเนื้อของเรานะครับที่เรา ออกที่เรายกเวทมันทุกวันเนี่ยมันก็จะแข็งแรงมันก็จะมีกำลังมากขึ้นนะครับสติเราก็เหมือนกันครับแต่วิธีการมันแตกต่างกันคือว่า เรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยเรากลับมารู้สึกตัวของเรามากขึ้นเนี่ยเหมือนเรากำเราแบเรารู้สึกตัวครับพอเรารู้สึกตัวมากเนี่ยกำลังของความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะมีมากขึ้นพอมีมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเท่าทันอารมณ์ตัวเองนะครับเท่าทันตัวเองเท่าทันกิเลสตัวเองมันจะทำให้เราสามารถควบคุมกิเลสของตัวเราเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับพอเราควบคุมกิเลสของเราได้มากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของระบบที่เขาออกแบบมาเพื่อส่งเสริมกิเลสใช้กิเลสที่มีอยู่แล้วในตัวเราเนี่ยเพื่อให้ระบบนี้มันขับเคลื่อนต่อไปนะครับ เราก็จะ อยู่เหนือระบบนะครับเราก็จะถ้าเราควบคุมตัวเองได้เราควบคุมกิเลสได้เราก็จะมีอิสรภาพในแบบของตัวเราเองนะครับเราก็จะรู้จักความพอดีของสิ่งต่างๆในแบบของตัวเราเองเราก็จะไม่ต้องเดินตาม ค่านิยมของสังคมนะครับหรือว่าระบบที่เขาออกแบบมาว่า เราต้องมีเงินมากๆนะครับต้องมีอะไรทุกอย่างในชีวิตต้องมีเงินมากๆในชีวิตก่อนเราถึงจะมีความสุขต้องประสบความสำเร็จมากๆก่อนนะครับแต่ถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้เรามีความรู้สึกตัวมากพอเราก็จะรู้จักความพอดีของตัวเองเราก็จะเข้าใจความสุขในแบบตัวเราเองที่เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องวิ่งไปตามที่กระแสสังคมบอกว่าเราต้องมีอะไรมากๆเราจะรู้จุดพอดีของเราเองนี่ก็คือการที่เรา กลับมารู้สึกตัวมากๆนะครับเราจะมีอิสรภาพมากยิ่งขึ้นเองเราจะออกแบบออกจากระบบนี้ได้นะครับ ซึ่ง ผมเคยคิดเล่นๆนะครับว่าธรรมชาติทำไมมันช่างใจร้ายจังนะครับทำไมรู้ว่า คนเรามนุษย์เราเนี่ย มันจะทำตามกิเลสได้ง่ายกว่า เอ่อทำตามด้านลบได้ง่ายกว่าด้านบวกอยู่แล้วนะครับแล้วทำไมถึงใส่ด้านลบเข้ามาในจิตใจของมนุษย์คนเรานะครับผมเคยคิดเล่นๆนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย เอ่อผมก็ได้คำตอบนะครับว่า คือเรามาอยู่ที่นี่ เราที่นี่เรามามีชีวิตที่นี่ในโลกนี้นะครับเรามันเหมือน ไม่ใช่บ้านของเรามันไม่ใช่บ้านที่แท้จริงของเรานะเรา เรามาเพื่อ ทดสอบอะไรบางอย่างเพื่อที่เราจะได้เข้าใจแล้วก็ถึงวันหนึ่งที่เราจะได้กลับบ้านของเรานะครับที่นี่มันเป็นแค่เป็นโรงเรียนเป็นแค่บททดสอบนะครับ ซึ่งบ้านที่พูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่บ้านที่ไหนนะครับในชาติหน้าหรือสวรรค์ไหนนะครับจริงๆบ้านที่พูดถึงเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วในตัวของเราทุกคนนะครับ ซึ่งหรือว่าสรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่าเราเกิดมาเพื่อ เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วนั่นเองครับที่มันมีอยู่แล้วในตัวเรานั่นเองครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อยากจะ กล่าวขอสวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคน ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับแต่ก็ ไว้พบกันใหม่นะครับ